วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสวัสดีปีใหม่ของคุณณวัฒน์นะคะ วันนี้เราสั่งมาตั้งแต่วันที่ 11 ของมาถึงวันคริสต์มาสพอดี กล่องนี้มีมูลค่าอยู่ 2,599 บาท เป็นกล่องสุ่มค่ะ
เต็นเต็นเต็น
โอ้ย
มาก็เจอ
ทำไมมันแบบ <laughs> มันไม่พองเลยอะ จ้า แกะเลย ให้ไวเดี๋ยวเมมเต็ม น้อยเหรอ
ช่วยเขียนช่วย
เราได้แหวนทองนะคะ แหวนทอง อันนี้แหวนทองแท้จากเยาวราชนะ คุณณวัฒน์เขาให้เป็นของขวัญ ใส่ได้ไหม มีอันเดียวเหรอ
เพื่ออะไร
นึกว่าจะได้ทอง1 บาท อ่ะ
จบข่าว
ดูอย่าง
โลกเนี่ย
ฮะ อย่างอื่นไม่ดูล่ะ
ไม่รู้
เอา
ก็มี
แกะดูเขาจะดูจะทำคลิป
ก็ถ้าว่ามันมีทองบนธนวัฒน์ ก็มันแสดง นะ
ดวงเรามีแค่นี้จริงๆ อันนี้เป็นกาแฟ ลดความอ้วน
10 ซอง
อันนี้อะไร shower gel สบู่อาบน้ำเหรอ สบู่อาบน้ำ
น้ำหอม
น้ำหอม น้ำหอมด้วย3 ขวด เอาคนละกลิ่น แล้วก็
เซรั่ม
อันนี้เป็นอะไรอะไรนะครีมกันแดด
เซรั่ม ก็
นะ sunscreen 50 บวก <laughs> ก็อะไรอ่ะ มันเป็นครีม
นี่นะ
มาร์กหน้า อะไร มาร์กหน้า
ไวท์นิ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ เซรั่มเอา เซรั่มใส่คอ
อืม
<laughs> ได้มา2 อันนะคะ อ๋อแล้วเราได้มาร์กหน้า 1 อัน
นี่ไม่เอานี่กับกาแฟเหรอ
อันนี้กาแฟอันนี้กาแฟตัวใหม่นี่กาแฟตัวเก่า
นี่นะ อืม
ทั้งหมดมีแค่นี้ค่ะ
อืม